Ra nào.
โอ้ทุ เนาะ
Tốt tốt đúng rồi.
<laughs> อยากข่าวแห้งเนาะสะฝนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้แล้วก็ชุบฮะ ว่าบ่ได้ <laughs> จะบ่มีเวลาเฮากินข้าวคุณบ่บ่แล้วก็นี่
กินอยู่อยากอยู่
กินอยู่ยากอีก
ใช้ใช้
หา <laughs> หาบอลแล้วนะ
เบิ่งงามโดดมากวันน้ำโดดมาก
หางามโดดมาก่อนไม่ใช่พูดอยู่ๆอยู่ เพิ่งกระคักเด้อ
โดยโดย
อ่า
เบิ่ง คืนนั่งกินได้คืนเนาะ
เมื่อคืนยังกินไปสิ
Ra nào.
โอ้ทุ เนาะ
Tốt tốt đúng rồi.
<laughs> อยากข่าวแห้งเนาะสะฝนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้แล้วก็ชุบฮะ ว่าบ่ได้ <laughs> จะบ่มีเวลาเฮากินข้าวคุณบ่บ่แล้วก็นี่
กินอยู่อยากอยู่
กินอยู่ยากอีกโอ้โดยสบายดีเนาะแกงแกงวายใส่หมูแกงหมูใส่วาย เออ โดยโดยเอาเอากินกินฉันพุ่นเนาะทางน้องทองชัยเพิ่นก็ออกกำลังกาย เออคืออยู่ได้นี่ฮ้อนๆแล้วก็ อาบน้ำมาแรงนี่ <laughs> เออยังหลายบ่ยังหลายบ่
เวลา
เออจำบ่หลายแล้วบ่ช่วยได้ฉัน อ่า ท่อนท่อนไว้ก่อนบัดนี้เนาะอืมบอนท่อนบล็อกเพิ่นกับบอนน้ำสางโลดเนาะ โอ้ย โอ้ โอ้ยังเท่านี้บ่ โอ้เอาฉันโอเคฉันเนาะถือว่า เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ อ่าอยู่บ้านดงบางยางเนาะอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องทองใสเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะ อ่า สิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้น้องทองใส
เด้อสวัสดีเด้อ
โดยโดย ถือว่าเก็บกวดน้ำนี่บ่
โดยเก็บก่อนนี่แหละ
เอ อ
กราสิ
แต่ว่าช่างรถเพิ่นบอกแล้วได้เพิ่นว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นบ่ได้มาว่าซั่น
โดย
บัดนี้สิ้นปีไปแล้วบัดเนาะ เว้าคือโดนเนาะ ปีหน้าเพราะว่าได้ ยังอีกจักมื้อนี่จังสิฮอดปีหน้านี่เบิ่ง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามบ่ สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบที่หนึ่งยังอีก เจ็ดแปดมื้อ
ที่สองเดือนนะเอ้ยสองสองอีกสองอาทิตย์นะ
สองอาทิตย์
โดย
อ่าว่าแล้วก็น้องทองใสเกิดเดือนนะ จื้ออยู่บ่วันเดือนปีเกิดเจ้าของ
นี่ก็จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะ เออ
ท่านเนี่ย แม่ยังสิจำได้ได้บ่ได้พอ
เออเออเออ อ่าบ่าวตาเกิดเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละปีใหม่ละ
แต่อายุนี่ก็เขา สะนี่อายุสะสะหาเนาะเขาจนปีนี้สะหก
โอ้ยสิเขาจะหก
ประมาณนั้น
แสดงว่าเจ้ายังเป็นน้องน้องอ้ายปีหนึ่งบ่าวต้านี่ฮอดเดือนหนึ่งปุ๊บนี่สิบเจ็ดแล้วบาทนี่ โอ้แล้วก็สิครึ่งคนเลยได้เนาะ ปอโท อ่าสิครึ่งคนแล้วบ่แล้วก็ได้ เออบ่แล้วก็ใช้อ่าคือว่าสิใช้อันกลับใช่บ่
เด้อ
สิใช้ใช้น่ะ
เนี่ยชาเนี่ยเป็นข้ามเนี่ยกำลังเดียวเรากลับกันกำลัง
ใส่ต้นขามนี่ ใส่เอาหยังนี่
บางมันบินมา แขกมันทิมันทิมาค้างใส่ใต้
ปอ มัน มันกล้าบุกมาฮอดเฮือนพี่บ่บางกะ
มันทิมกำลังนั่งพิงไว้ทิมมาค้าง้ตัวสตาร์ตึบมา
โอ อ่ะอ่ะอ่ะเนาะไม่มันที่มาขามลงมายั่วเจ้าเลย
เลย
ปาดโต บางหยังน่ะน้อง
บาง มุนนะบางตัวที่ที่ออกที่ข้าวมุนนะ
เออมันบาดเนาะคือว่าแล้วอยู่นี่มันเป็นโชงดงเนาะ
ด้วย
หมากดำๆมันนี่เวลามันชุกนี่ปื๊ดโต ละลายได้หมากหมากอันนี้
ด้วย
แต่ใช้มะขามคือว่ามันบ่ค่อยมีแต่ยังมาเล็มอยู่บ่
มีเยอะ มีเยอะด้วยค้าไม่มาก
โอ้ขามหวานบ่เนาะ
ครับ ชื่อกะ ปานกลาง
โอ้
แต่ว่ามันสุกเนี่ยมันก็ จะเป็นได้สุกเนี่ยมันมันจะเอาออกเป็นเนี่ยแม่งแม่งนอกไปเลย
เออจังได้สิเอาหยังใช้มัน
นี่ก็ยังบ่แน่นอนนะ
ลองลองลองมันเบิ่งบ่
ด้วย
อ่าแต่ว่ามันนี่มันสิกินบ่บางเนาะเพราะว่าบางนี่มัน
ก็ มามาข้ามนี้มีมีลายลายงาลายลายหมากเลยเห็นมั้ย
ยันยันยันมันบ่แปลกติ
ด้วย
เอาเนาะ
เนี่ยตัวแปลขึ้นไปใส่
ลองเบิ่งซะเนาะ
แล้วมันแห้งแล้วใส่
เออเอาเนาะอ่า ตัวริบเด้ซะตัวตัวริบมันบ่หอมบ่
ลองมึง ลองมันนะมันตัวแปลกมันมันอยู่อยู่ในดินเนาะอย่างนั้นมันขึ้นมาแต่ดินมันแปลกเนาะมันกินหอมต่างกัน
อ่าเออเอาจะลองเบิ่งซะบางทีมาแหน
นี่แหละเนี่ย
แต่ว่าว่าว่าทางนี้ทางนั้นเจ้าสิเฮ็ดได้ไดนะ สิขึ้นเลยบ่
ขึ้นหน่อย
ป้าตัวลมสูงแท้
ก็ขึ้นปานนี้ง่ายก็ได้หน่อยมันเฮ็ด
อะไรบ่อยากให้ขึ้นปานใดได้เนาะ
ขึ้นได้อยู่พอยังมันอยู่นี่ เดี๋ยวนี้จะได้ก็จะขึ้นที่เก่า
เออ เออเออเฮ็ดจังไดก็สิขึ้นคือเก่า
หน่อย
ฉันเบาต้าบ่ถ่ายคลิปก็ขึ้นคือเก่า
หน่อย
เอาฉันอย่าติอย่า
แล้วเตรียมกลับมาลังหนึ่งใส่
เออ
อย่างเดียวนะครับกะ
แต่ว่าในแต่ว่าในใจนี่พอแบบว่าโอ้ยาวันนั้นพูดแล้วเนาะ
โอ้ขึ้นแล้วเนี่ย เพราะยัง มันมาเนี่ยก็ นางยิงไพ่ทิมตำกระตุกตึกตึกตาเนี่ยยังก็
พงที่ตาเลยโอ้ย <laughs> หมานแท้
เลยมันทุนยิงผงบินพุบไปหมดเลย
เอ อ เนาะ คือว่าทางเพิ่นนี่ ยังยังพอได้กินอยู่สำหาอยู่หากินใส่ กับใส่อย่างตามธรรมชาติเนาะ
โดยแต่ว่า
อันนี้ก็
สิบ่มีกับแน่
ขอโทษขออภัยนำสำหรับผู้ที่บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าความเป็นจริงแล้วนี่ อ่าเฮาต้องดำรงชีวิตเนาะในในในแบบจังใดหาอยู่หากินตามแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
อ่าถ้า
ผู้ใดก็เขากินแต่คน
เอ่อถ้าสิว่าโอ้เนาะอย่าอย่าเฮ็ดมันจังซั่นจังซี่ก็
คนคนบ่กินเนาะ
อ่า ถ้าบ่ต้าบ่ถ่ายคลิปก็สิลากเฮ็ดคือเก่าเนาะเออเอาเอาเอาใช่แล้วแต่วิชาการ
<laughs> แล้วก็หาหากิน <laughs> เออแต่ว่านี่ก็
เออหาอยู่หากินเนาะ อ่านกหนูปูปีกพี่น้องเอ้ย
ถือถือก็เอาบ่ถือก็บ่ <laughs> กำลังเลี้ยงนั่นแหละ
เออ ถ้ารุ่นเบิ้งจะเนาะว่าว่ามันก็สิกินมันเนาะบางมันแนวกินมักไหม้ติ
นั่นนั่นน่ะ แต่มีหมากใหม่ก็แบบแต่มามาข้ามก็ก็มีมะงะหลายต้นมันมีหลายหมากเลยถึงน่ะ
เออ
ยังมัน สิเหลือกินบ่มันนี่หมากเดียวจะขอไปนี่
หรือว่าเขา บอกหรือว่าเขาจี้วะ
แห้งแล้วแต่ก็ด
เออีเขาจี้เองแล้วติ เอาลองเบิ้งเห็นเนาะมื้ออื่น
ลองเบิ่งนะ
บุแหละผลงานได้คำตอบหรือว่ามันมันถือบ่แรงเลยเนาะแต่มันนี่กันเนาะ
ลึกก็อ่อนเท่านี้
เออ จะว่ามันได้ลีเอาไว้อ้างหน่อยเด้อ เนาะ
โดย
สร้างเว้าพี่น้องอยู่
บางกินมันเนาะ เลยเนาะ
<laughs> ลองเบิ่ง
อย่างว่านี่แหละเพิ่น
ว่ากันว่าเห็นงามใดมันเอามาขามมานั่งกินนะแม่
เราเว้านี่เห็นมันเราจนไล่ๆมันเราอะ เราว่าที่ได้จังได้จังใดกับมื้อนี้ต้องเซ็ตแล้วแน่นอนเรา <laughs> เนาะเว้ากับน้องท้องใสครับของ เฮ็ดทุกอย่างคนนี่ฮะ
ถือว่าหัว
ใช้เห็ดสายมันนะ สายมันก็ดีเด้นี่นะสายดำๆนี่ บอกว่าบางไม่ใช่เอาสายดำๆนี่ไปได้
เจ๊เนี่ยก่อนเนี่ยมันอ่อนเล็กอ่อน
เอ
เล็กขัดอ่อน
อเห็ดเล็กอันใดมันบาดนี่ เจ้าเจ้าญาติมันนั่นอ่อนพุดบ่
โน่มันอ่อนนั่นมันโบราณ
ว่าไงระยะมันอ่อนเหรอ
เคยใส่แล้วมันโบราณ
นี่นะ
ใส่นูมันกินกินจนเบิดมันนะยังโบราณ
โอ้เนาะทด
เย็นดงมาจับมันก่อน
ทดลอง
โอ้ย ได้
ปัง
ขาดครึ่งไปดอกนี่
<laughs> ปังเลยเนาะ จากเราว่าตัวไหนมันแล้วอ่อนบ่ตากบ่คอยจักเด้อ
เตะใช้ช้ำนี่โอ้ยเอามันกู
บัด บัดน้องท้องใสอันไปไปใช้แห้วนั่นหมานอยู่บ่
เหี่ยวแนวบ่วงเหี่ยวตั้มนะ
โดย
กันตอนนั้นก็ตอน เฮิมเฮิงเตือนก็ได้นั่นจนพรตัวนึง
ได้ฮอดจนพรพู
โดย
ปา โธ่เนาะ
มันเครื่องนี่แหละบางเอาไทยเหี่ยวเหี่ยวบ่วงข้อนั่นมันต่ำนะมันก็หนึ่งได้นี่แหละ
เออ ไปพยายามแล้วบ่ใช่เดี๋ยวนี้
แนวโตน
ฮะ พยายามแล้วบ่วะ
<laughs> กะตอนเช้านี่พยายามแล้วแต่มาสร้างมาก่อน
เอ
<laughs> พยายามเลย
อ ยามเช้ายามแรงนะเนาะ
หน่อย
บางแน่บ่เวียดจักว่าหยังเพิ่นอีกเลยอันนี้ก็อ่ะจับจับจับให้ข่อยนี่เนาะ มีหน้าท่วงเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ยังน้องน้องชายนี่
นะ
หน้า
หน่อยตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้ นี่นะตัวนี้
มันเป็นแบบใดละบาด
แต่ว่านาหิวยิ่งนะ นาแบบข้านาในข้านา
สันสันหาเฮ็ดใดเนาะเฮ็ด ใช้ใช้อันอันนี้บ่แม่มันเฮ็ดอันนี้บ่
หมอตัวว่าสิปืนยิงป้าตอนนั้น
โอ้ตัวนี้อันแต่ว่ายิงปลา
โดย
ตัวนี้นี่เฮ็ดคันหน้า
โดย
บ่ฮักบ่นี่
หมอทะเลเลยทะเลแล้วซ้ำนะ
เออมันยังหักกันบ่ โอ้เนาะ
เนี่ยปืนยิงป้าจะใช้ได้หรือบ่แล้วบ่แต่มีแนวแนวลูกยังยิง
หนัก
ย่าง
อุปกรณ์ทำมาหากินแล้วพี่น้องเอ้ย บ่
กระทุนกระทุนไปมัน
บ่ โธ่ ยอมยอม
นี่บ่ยิงบางตัวนี้นะ
ฮะ ตัวนี้บ่
โดย โดยทุนนั้นยิงบาง
โอ้ใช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 ้ลูกแห่มันเบิ่งฮะ
เดี๋ยวนี่ค่ะ
ใช้ใช้มาเบิ่งเนาะฮะ
นี่เนี่ย
มักทุนก็ก้อนแห่พี่น้องเนาะก้อนปลากีน
คนละเบอร์เลยวะ
บ่ เรื่องหาอยู่หากินนี่ คือว่าธรรมดาเนาะใช่แล้วยิงไปวาดนี่เนาะบ่ฮักบ่ เบิ่ง
ยิงไม่สามขอฮะไกลไกลไกลยิงไกลฮะมันเข้าสวนนะ
เชอเชอเชอ เด้อ ยิงปลายวิกนี่เนาะ โอ้ <laughs> บ่กล้ายืดแฮงยันฮัก
ไม่บ่
บ่ฮักดอก
ไม่แล้ว ฮะ
บ่ฮัก
บ่ฮักบ่
เอ้ย
ต้องดีดปากเจ้าของ
เนาะ โอ้ย โอ้เนาะอ่ะอ่ะฟอฟอพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งของทำมาหากินของเพื่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวน่ะเฮ็ดหยังมันไหมอันนี้
เลย
เฮ็ดนี่บ่
โดยมันอ่อน้
โอ ยแต่ซำนี้อ้ายก็ยังว่าบ่ได้เหลือแล้ว
ได้แหล้วมันจะเป็นหยัง
มันบ่ลั่น
ฮะ
หนูกินมันจน
โอ้ยันเจ้าไว้ในเนาะ
ไว้เลิกโคตรยัก
อ๋อเด็กแล้วแต่ทำไมมันยิ้มไรกะ แบบมันบ่จะถึงนี่นะนี่
เออ
โอ้
พอเจ้าชีวิตยาวใช่ไหมยังโบราณ
บ่ก็ตัดออกถึงนี่มันสั่นเกินตัวนี้
อืมเอาแต่เนาะ
ยัง เก็บแบบว่าเก็บมาแล้วก็
พอแล้วน้องท้องใสเพิ่นนี่ อันอยู่อยู่ทางบ้านเจ้าอหลีนี่แห้งแบบ หาอยู่หากินแบบตามผู้ตามอย่างเลยบ่
บ่ก็บ่บ่มีผู้ไปสิเนาะบ่มีผู้แต่ว่าหนูแต่ไม่หลาย
บ่บ่มีบ่ โอ
ป้าก็อยู่บ้านเมียเนี่ย
้
หนูเนี่ย
อ่า
เมียจนไปไปเฮ็ด
เออ
เฮ็ดเอาโน่นมันแบบมันมีลายโน่นนั่น แต่ว่า
อืม
ต้นนี้ไก่เลยดับเนี่ยเขาต่อเอา เดี๋ยวนี้โดยเขาใช้ปากยังได้ต่อเอาโน่นเนี่ยเขามีคลิปตัวซับนี่ก็ต่อเอา
หนูนะ แบบ โอ้เนาะ พี่น้องสร้างว่าบาดนี้
ถ้าเนี่ย หายากหนูพุกกันเนี่ย
อื
มันจะหนูพุกหนูแพงเนี่ยบ่มีหนูต้องข้าวก็หายาก
ม อ่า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 
บางโต้สิได้เห็นหนูข้าวกัน
เออเนาะ อ่าอันนี้
ถ้าหนูหาหนูต้องข้าวเนี่ยบ่ว่า <laughs> จะอยากได้ตัวนี้
อันนี้คือน้องทองใสเนาะเราวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะในการดำรงชีวิตอยู่
โดย
อ่าตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
โดย
อ่า บ่ให้บ่บ่บ่ให้ว่ากันเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเฮาสิเอาเงินเอาหยังไปซื้ออยู่ซื้อกินตลอดมันก็ เป็นไปบ่ได้บ่มีเนาะ
ซื้อหนูแบบแบบแบบหนูหนูวายอย่างเงี้ยนี่ก็ซื้อเขาเนี่ยแพงเดียวนี่ <laughs> มีปัญญาซื้อเขาแล้วกินดอก
อืม เข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจอยู่กับอ่าผู้อยู่บ้านอยู่เฮือนแบบนี้
อยากกินอยู่
เฮ็ดได้ซั่น เพราะว่าผู้ผู้ที่เพิ่นบ่ล่าบ่กินก็มีอีหลีได
ยังไม่เห็นนะแต่ว่า
อ่ามีเนาะอ่า
มีเงินซื้อหยังกิน
อ่าแต่ว่า คนชาวไร่ชาวนาคือเฮานี่มันต้องได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
อ่าหาอยู่หากินกับกับธรรมชาติเนาะ
แบบคือหาแบบ กบขุดหยังเขียดและขุดกบขุดเขียดเนาะ
อ่าขุดกบขุดเขียดกับปูกับแป้งไป อ่าหานกหาหนูไปซั่นแล้วอืม ยามหน่อไม้หน่อมันก็หาหน่อไม้หน่อมันเนาะ
โดย
อืมอืม ว่าแล้วเพราะว่าเรื่องเฮือนเรื่องชานก็เอาเนาะถือว่า สำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะในการก่อ ยังเหลือแต่อย่างอื่นบัดนี้ อ่าใบประตูมันนี่ยังยังบ่ทันมีเนาะ
นี่ก็ต้องถามเมียนี่ก็ยังบ่ค่อยรู้นี่ก็ค่อยทางวุ่นแล้วบ่ค่อยทางบอกทางนี้บอกทางเมียนี่
โอ้อ่าอ่า
สิตอบก็ บ่ได้ <laughs> แต่ว่าสิมีก็ทางนั้นบ่มีแต่ว่าบ่
<laughs>
บ่มีก็ทางนั้นว่าบ่มีสิว่าผิดอีก <laughs> ก็เลยบ่กล้า
อ่า ยังบ่เห็นเนาะ
ยังบ่เห็นด้วย
อ่าเพราะว่าบ่บ่ตาก็ยังบ่เห็นก่อนนี่ก็เลย
อืม
อ่าถ้าว่าเฮือนสาวจอยนี่มีแล้วเห็นแล้ว อ่า
นี่ต้องถามนี่ทางเมียเนี่ยว่าเสียมีบ่หยังก็ทางวิบุญเขาก็บอกทางเมียซั่นล่ะนะ
อืม
นี่มันบอกทางนี้
โดยโดย อ๋อพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขึ้นนี่ได้ เจ้าขึ้นเรื่อยอยู่บ่
โดย
บ่ได้มีบ่ได้มีแตนมีหยังบ่
ก็ขึ้นแต่งตัด บ่มีเนาะก็แต่งตัดกิ่งกันมีแต่ได้ขึ้น
โอ้ยเจ้าขึ้นแต่งกาแต่งกิ่งมันอีกบ่เนี่ย
โดย
เออ เบิ่งได้ลมห้วยช่ำเนาะ
นี่ว่าว่างก็จะสิขึ้นแต่งหยังดอกเพราะยัง มันงาตายก็หลายแล้วยามตกถือว่าแบบว่าทางแน่ทาง
อ่า
ลูกหลานแน่
กะกะคักเด้อหน่อยว่าพิษอีกแล้ว
เออ
พิษอีกแล้ว พอต้าก็มักหากินได้แต่ว่าบ่ค่อยโอ้เฮ็ดเองที่บ่ค่อยเป็นเนาะ นี่
เอ้เป็นดอกมันกลับไปสิได้กลับไปสินะ มันจะกลับใหม่แบบธรรมดาแบบมันต่ำนะแบบว่าแบบว่าไปตามทางมันน่ะ
อ่าๆ เออได้ไปซั่นกันเนาะ
ได้กันแต่ว่าบ่สิถือก็ว่าแต่
อ่า
สุดท้ายก็บ่ต่ำมันก็หลีก
บ่ต้าบ่ต้าบ่เป็นใช่เนาะพี่น้องเนาะแบบว่ากับอันไม้ซั่นนะแต่ว่ากับตัวที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปที่เออเฮ็ดเป็นอยู่ ผ่านโพดจักฮะ ดีบ่ กับกลางเดียวนี่กับกะ
โดย นั่นเนี่ย
บางคนก็เอิ้นกระแลบพี่น้องเนาะกระแลบเรียกว่ากระทีบ โอ้ฉันโพด ฉันโพดฉันโพด จะต้องตีมันแหลมๆ มันนักมันเจ้าก็พอพูดแล้ว เจ้าก็ฮักนั่นมา ฮักงวงแล้วมันมา
เอามือจะกอง
<laughs> เออ แปะเลยบัด
วางก่อนหนึ่งก่อน
อ่า อ่ากับตัวเป็นแขวกับอันตัวนี้ตัวตัวใดเนาะหมานกว่ากัน
สุดที่บ่ได้
โอ้สูตรนี้บ่ได้บ่
โดย
ตัวแขวนี่เพิ่นสิรักกลัวแม่น
โดยมันสิน้อยมันก็สิบ่นั่น
โอ้
ได้
อืมอืมอืมแต่ตัวนี้
ตัวนี้มีกับตัวใหญ่แล้วตัวนี้รุ่นใหญ่ก็มี
โอ้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีตัวนี้เนาะ เออเออ
อย่าดึงแห้งนะ
โอ้ลองระบาดนี่ โอ้ผ่านว่าผ่านว่า อ่า
ผมนูดึงบ่แห้งแล้วกินนี่ดึงบ่แห้ง้
โอ ยเนาะถ้ามันไปนี่มันก็อยู่จงพ่องก็แหละ
ว่าจะดึงตัวมันนั่นน่ะบ่แห้งนะ
โอ
ยัง้บ่ลั่นนะ
อ่าอ่าอ่า
เคยยิงกินมากินเหยื่อจนเบิดเกลี้ยงมันบ่ลั่นให้
เออเคยมีบ่ฉันกะ
โดย
กินเหยื่อจนเบิดเกลี้ยงตีบ่แต่โบราณ
โดยบ่ลั่น
อ่ะให้น้องเพิ่นแปลงอ่ะเพิ่นก่อน ฮะ บอกอ๋ออืมอืม โอ้มีตู้เพิ่นก็ ขยุกขยงอยู่เนาะโอ้ทางนั้นขึ้นรีบๆเลยพี่น้องเอ้ย ใช้ใช้ หา <laughs> หาบอลแล้วนะ
เบิ่งงามโดดมากมันน้ำโดดมาก
หางามโดดมาก่อนไม่ใช่โอ้ยยั่วๆอยู่ เพิ่งกระคักเด้อ
โดยโดย
อ่า
เบิ่ง คืนนั่งกินได้คืนเนาะ
เมื่อคืนยังกินอยู่ไสิ บ่ได้ป้าไว้งามใหญ่เห็นบ่ใช่ เอาตาก็บ่เคยใช้เชือได้อันไปกับถึงงูไม้สิเนาะ
แต่ไหนเนาะ ห้ามันเที่ยงไม่เลย
ฮะ เด้ใช้บัตรงานตอนนี้เด้บ่ชงบ่นี่
มันบ่ต้องงามบ่ต้องมัน
โอ้ มันก็เข้างานเคยเข้าอันนี้ โอ้ เป็นนวลๆล่ะ
นี่แหละเอามันแหละ
เห็นบ่เห็นบ่
นี่แหละ
เอาลองเบิ่งฉันเนาะ รุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะอ่าน้องทองใสเพิ่นสิ เฮ็ดอ่าภารกิจเพิ่นสำเร็จบ่ เพิ่นใส่กับแกลบพี่น้องเนาะใส่กับแกลบ ใส่กับดักบางเพิ่นน่ะ ตัวบางกับตัวหนูนี่ตัวได้แซ่บสำหรับน้องทองใส
บ้างนะ
บางบ่แซ่บ
นั่นเถอะตกแล้ว
เฮิดบาดนี้โอ้ ไม่เอานะ
กลับตก
ใส่
มันลั่น
งาไม่ได้ตกนะ
กลับ
กลับได้ใช้นี่นะ
อ้าวใช่เอาข้างซ้ำ
ฮะ
ข้างข้างข้าง
นี่นะงาไม่นะโอ
มันลั่น้
ข้างใช้นะ
เนี่ย
ใช้ข้างงาไหน
ได้งานเทิงไง
อะไรบ่ เออข้างอยู่หัด มึงเด้อมึงเด้อ เอิด
มันลั่นยังไง
โอ้ยจะผูกก่อนแม่ ผูกแล้วก็จังอันนี้
เด้อหาใต้ก็ได้แท้
พูด อ่านอ่านอ่านมันยังละล่วงมากเลย
เด้อถึงหาใต้
เอาเอาเนาะใช่ใช่ใช่ เนาะมาเบิ่งทางสาวฝนเพิ่นก็
มันป้องกลับก่อน
เฮ็ดจังคือได้ยินเสียงกวดอ้าอ้าอยู่พี่น้องเว้ย โอ้เป็นไว้อัน ท่อนขี้ดินไว้ โอ้ ไม่เอานะได้บ่
นี่นะ
บ่
ถูกอยู่
บ่ธรรมดาน้องทองชัยเนาะ โอ้ย แนวนี่บ่แต่ละมือกะชาวโพด เอออยู่ชื่อบ่เป็นนะเนาะ <laughs> โอ้แล้วก็เป็นคนมักเข้าป่าเข้าดอนเนาะคนยอกแยกๆนะเบิ่งนี่ มัน หาอยู่หากินพี่น้องเลย ดูอยู่ ก็คือแม่เราเว้าน้ำบ่ตาว่านี่แหละ มักคนเนาะดุมันแล้วก็ มันทำมาหากินเนาะอ่าเกียดข้านอีข้านนอนเว้นบ่เอาอ่า ดุมันโอเคเนาะอยากช่วยอยู่เพิ่นว่า แต่ว่า
เคยแบบ นอนอยู่นอนกินอยู่
อ่า
ว่าแต่ช่วงฝนหรือช่วงหนาวช่วงแล้งไปตลอด
อ่า แม่นแม่น ว่า เอา คือว่าถ้าบ่เฮ็ดบ่หาก็เมากับบ่มีกินเนาะอ่าสู้เอาได้น้องเอ้ย นี่แหละ ดีแล้วชุมน้องเนาะถือว่าก็บุญบุญมีแหละบุญชุมเจ้าแหละเนาะที่ ได้เฮือนได้ซานเป็นหลัง กว่าจะได้เฮือนได้ซานหลังหนึงมันบ่แม่นของง่ายๆได้พี่น้องเนาะอ่า โอ้ยเนาะที่ว่าแหละ หาปลอมปลอมชอบไปไทยก็จักสิว่าจักปีนะ ปีนี้ได้เสา ปีนี้ได้บล็อกอ่าซื้อแห่ซื้อทรายว่าสร้างอีก ค่าสร้างกับค่าอุปกรณ์นี่ทำกันโลดสมมติว่าได้บล็อกมาแล้ว บัดยังค่าสร้างแล้วบัดนี้สมมติซื้อเสา สิบห้าต้นค่าสร้างก็ต้อง สิบห้าพันโลดอ่า สมมติที่ตั้งเสาได้นี่ มันก็ต้องมี สามสามหมื่นเนาะ
แม่น
ตั้งเสาซื้อเสาหมื่นห้า
โดย
จ้างสร้างหมื่นห้าพี่น้องเนาะมันต้องจังสั้นเลยมันจังได้จังสั้นบ่ได้ <laughs> อ้ายหาเรื่องเริ่มตั้งนี่ก็ยัง เบิดลายหมื่นเต็มแล้ว นี่แหละแต่ว่าที่เฮ็ดแรกที่เดียวเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช้เวลา
แมนแมน อ่าได้เงินแต่ละเดือนก็คอยทอนคอยโฮมเอาแหละเนาะเดือนนี้ได้นี่ได้นั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาสิพึบพับที่เดียวเป็นไปบ่ได้แต่ว่าสิท่ามือพร้อม จังเฮ็ดก็บ่ได้อ่ามันบ่มีมือพร้อมแล้วก็บ่มีคำว่าพอเนาะ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆแม่นแม่นเอาเอาได้มาซำนึงเฮาก็ใช้อีกซำนึง
ใจ แม่นถ้าบ่
อ่า
ถ้าแบบบ่เฮ็ดแน่กินแน่แบบถ้าว่าเก็บไว้
อืมบ่ได้อีกเนาะอ่า
รอเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้
โดโด จังไดยังบ่ลงมาอยู่เด้อนั่นน่ะ โอ้ยังบ่แล้วอยู่บ่ฮะ
แล้ว
ฮะ
แล้ว
แล้วแล โอ้ยเอาคักเลย มันล้มห้วยๆสิบ่ปิวกลับตกบ่
จากแล้วเนี่ย
กลับตกมาหั่นว่าแต่บ้างกินอีกแล้วเนาะ ตกปูมาโอ้ยบ้างกินมาซั่นแล้ว ถ้ารุ่นกันถ้ารุ่นกัน ผลงานน้องทองใสเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิ มานสิสำเร็จบ่เนาะ
ลังเดียว
บางเดียว โอ้ด่างเดียวก็ทำมานนี่ก็เหลือบ่ บ่เพิ่นเอาหัวบันไดขึ้นข้างนี้ได้
คือไหนตัวใหญ่
เออ เออเออแต่พอดอกแต่เนาะเพิ่นขึ้นเพิ่นลงจนสิ้นเลย
รถเลยอย่าเป็นรถดูสิเล็กอ่ะ
ฮะ
มาเอาดูรถ
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเนาะ
ทาง
ฮะโอเคจ้ะมาไม่เนาะเดี๋ยวนี่ก่อน
น้อย
อ่าเนาะโดยอ่ะสบายดีฉันน้อง
สวัสดี
ปวดนั่นกวดไว้ธาตุอยู่ <laughs> มาไว้อยู่ชื่อนะจังว่าอยู่เพิ่นเนาะ จับหันไว้นี่พี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละบ่ยากหาบอกหาเว้านะบ่ต้องว่าเออไว้เด้อทำความสะอาดโน่นนี่นั่น สร้างบ่อยแต่สร้างเมื่อพี่น้องเนาะจัดการเองเลยซั่น จังใดก็ขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ มักบ่าว่าบ่ต้าเนาะบ่ผิดพลาดประการใดว่าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เบิ่งๆเนาะ เดี๋ยวเอาเงินให้อ่า น้องเพิ่น ซื้อไปโรงเรียนก็เนาะ
Nó cỡ bọn nào?
อ่า
Nó cỡ bọn nào?
ไปโรงเรียนพ่อพ่อกับแม่ให้มื้อหนึงเท่าไหร่ บ่มีเอออาบ่าวให้ไปซื้อกินขนมเด้ออ่านับมันก็จักใบหั่นจักใบหั่น ใบใบใบหยังแต่ละใบหยัง
ไปสั่งผัก
เออนับนับเบิ่งมันมีจักใบบัด อ่าได้ได้ขนมจักก้อนอยู่บ่ <laughs> นับเบิ่ง นับเบิ่ง หนึ่งใบสองใบ อืม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ใส่ยังมีอยู่บ่จักใบ เออโอ้ยังยังนี่ใบหนึ่งเพิ่นทอนพวกมันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสิบหวยก็เดียวเพิ่นทอนบ่ให้ฮอดสิบพันแสดง บ่ต้ารูปเด้อฉัน นี่อ่ะในตู้เนาะไว้ชื่อผู้ <laughs> อ่า หนาวเนาะ
ให้รวยกว่านั้นอีก
โดยเนาะสาธุ เนมรวยดอกตู้เอ้ยเนาะอ่า
ให้กว่านี้อีก
โดยโดยโดยอ่าเป็นว่าอ้าวให้ร่ำให้รวยซั่นเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็น้องทองใสเพิ่นขึ้นใส่กระแลบบ้าง อ่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นมันมากินมะขามว่าซั่น หาอยู่หากินตามนี่แหละธรรมชาติบ้านเฮาเพิ่นว่าเนาะเอาโอเคพี่น้องจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย